จนจุ ภาษาอีสานว่าจุ
จุ
ไปจัดตามไปจุกันมีบางหน้าใส่ผม ภาษาเกาหลีแล้วเมื่อกี้ เอาไปกินโม
อ๋อกูอยากอายเด้
ผมจะถ่าย
ก้อยบ่ครับเดี๋ยวผมจัดให้นี่แล้วเรื่อง
ครับผม
รับเป็นบ่ครับ
ติก กรุบกรอบกรุบกรอบกรุบกรอบ
กรอบจังหน่อยมาสั่นว่า ลองซินะครับแล้วรสชาติได้เลยนะครับ
เพราะว่าอะไรคือว่ากิน
เอาไปจุเอาไปจุ
จนจุ ภาษาอีสานว่าจุ
จุ
ไปจัดตามไปจุกันมีบางหน้าใส่ผม ภาษาเกาหลีแล้วเมื่อกี้ เอาไปกินโม
อ๋อกูอยากอายเด้
ผมจะถ่าย
มาครับมา หนังปลาครับหนังท้องหนังท้องปลานะจ๊ะ
ลวกหนังท้องปลายี่สกพี่น้อง
พอกับกาเนาะบ้านเฮาเนาะ
พอมีเดียมพอมีเดียมพอไม่ติดแข้ว
ครับก้อยบ่ครับเดี๋ยวผมจัดให้นี่แล้วเรื่อง
ครับผม
รับเป็นบ่ครับ
นี่ก็น่าจะโอเคนะ
เออ
สีแดง
ใส่ใส่ใส่เออถ้ามันใส่ใส่
บางคนบ่มักเอาอีกก็ได้เนาะ
เออ
น้อย
ปลาช่วงนี้บ่วินเนี่ยเนาะ มันมีเส้นวินเนี่ยพี่น้อง ปลากินเนี่ย
จ้ะ
ออกไปแล้ว
ยอดเลย
เขาของตู้นะไว้
น้ำตกนี่คอยกัน คอยกันย่าง
ทำเดียวละทำเดียว
นั่นเราอุ่นเอาอ่ะ
ทำไม่ได้
มาเด้อพี่น้องมามาเด้อมาเด้อ
ใช่นั่นน่ะ แกผมมา
ลวกจิ้มหน้าท้องปลายี่สก
เอา พ่อคุณเขาไม่กินคุณจะ
จิ้มกับน้ำจิ้มงัวนี่แหละ
คุณจะ
คุณจะจิตใจ
ลองดูครับลองนะผมจะทดลองดูนะครับนะ ไอ้ยังเขาเอิ้น
หนังปลา
หนังโคตรท้องปลา
ซิมซิม หนังท้องปลา
แจ่วขมนะ
พอใหญ่หัวลั่นซิมเพื่อเราพี่น้องเอ้ยเกิบ
บ่
พ่อใหญ่แปะได้อพี่น้องนะ
สกครับผม
ไปโซเด้อบาดนี้เด้อ
ครับลวกมากครับลวกจิ้มแจ่วนะครับเดี๋ยวผมมานี่ ก็ไปเบิ่งนะครับนี่เป็นการกิน
กินเดิน
แซ่บทำไรครับผมนี่ครับผม รสชาติดีครับผม
อันนี้ก็หนังปลาครับนี่อ้วน
อันนั้นตะกะแตนบ่ตะกะแตนทอดวะ
ตะกะแตนทอดภาษาอีสานก็ว่าหนังเก็ดปลา
เก็ดปลาทอด
อร่อยนี่
ครับพี่น้อง
คุณเลิศนี่
นี่ที่มันกรอบๆมันเป็นตั๊กแตนนะครับ
หนัง
เป็นปลา
เกล็ดปลาเกล็ดปลา
นะครับ
เกล็ดยี่สกทอด
ทอดแบบสุดฝีมือว่าซั่น รสชาตินี่ดีครับพี่น้องคันได้ปลาใหญ่ไหลสดปลาตะเพียนเฮานี่ครับ เอามาทอดครับ ก็ผู้ที่เขาสดทอดเนี่ย กินอย่างนี้
อันนี้ครับตัวลวกเนี่ย
เออ
คิดถึง
ครับ ยังเหลืออยู่ครับ
แซ่บๆ กันพี่น้อง
มีอย่างเดียวครับ มันต้องมีต้มหน่อยครับ เพราะว่าคนอีสาน
ครับ มาเรื่อยๆ ก็ลองชิมครับ ลองชิมครับ ผ่านมาครับ
มันๆ หวานๆ หวานมัน
เมี่ยง เมี่ยง เมี่ยง
เมี่ยง
ภาษาอีสานเขาว่าเมี่ยง
เมี่ยงปลา เมี่ยงหนังท้องปลา
มึงพาบอกกูบาดเนี่ย
ตั๊กแตนทอด
ตั๊กแตนทอด
ว่าน้ำจิ้มอันนี้
สุดมา สุดมา
แจ่วฮ้อนก่อน
ไอ้พริกกรอกับนี่ พ่อเพชรเนี่ย
มันลงยูทูบอยู่
จวด
อันนี้ขม ขมบ่พอ
โอ้ เป็นแบบภาษาอีสานเขา คนมักพริกอะ มีบักพริกครับเนี่ย
บ่ครับ ของผมน่ะ ครัวผมสิเปิดอยู่ แดกได้ก็แดก แดกบ่ได้ก็แดก
เออ
คักบ่
คักเนาะ
นี่มือกุ๊กคือยายนะจุกครับ จุก จุกจุกจัง มือเชฟ
จุกจุกจัง
จุกจัง
เออ คือเลยเนาะ จุกจุกจังนะ ไม่ยังนะ ตั๊กแตนวะ
อันนี้มันเป็นตั๊กแตน
มันเป็นเกล็ดปลาครับ เป็นเกล็ดปลา
นี่คือเกล็ดปลาครับผม
เกล็ดปลา
เกล็ดปลา
500 พอดีทุกอย่างครับ
แป้งทอด มันกรอบอร่อยครับ ได้กินปั๊บมันลืม
แซ่บ
ลืมเคียนงัวว่าซั่นว่า
จังได๋วะ
แซ่บตัวเนาะ
ว่า
เดี๋ยวจะไม่จิ้มนะฮะ ลองดู
เดี๋ยว นั่นแหละเนี่ย ตักใส่
ครับ ตัวนี้เป็นเมี่ยงนะครับ
แจมกันนะ เมี่ยงหนังท้องปลาพี่น้อง
ท้องปลาครับ
ท้องปลายี่สก ท้องปลายี่สก เมี่ยงกับใบอีเลิศเนี่ย
ใส่กับใบชะพลูเฮา
ใบชะพลู
มักขมมักส้มอยู่นำกันครับ มักแจ่ว
เอาไว้จากไหนมาสิ
ปรุงแล้วครับ
ปรุงแล้วครับ
เบิ่งนะครับ นี่อยู่นำแจ่ว คันมักนี่ใส่ได้คือเก่านะครับ
ใส่นะ ใส่เกล็ดอีก
ใส่เอา
กรุบกรอบ กรุบกรอบ กรุบกรอบ
กรอบจังหน่อยว่าซั่นว่า เออ ลองชิมนะครับ แล้วรสชาติได้เลยนะครับ
อันนั้นมันมี มันสิไหวว่ามันมีตัว
<laughs>
รสชาติติดตาม
ผู้ติดตาม โอ้ย เป็นพันแล้ว
อันนี้เกล็ดปลานี่
บอกว่าตั๊กแตน
บ่ นี่แม่ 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 ตัวนี้แม่ เอาตัวนี้
จ้าง จ้าง จ้างนะ เบียร์จ้าง เบียร์จ้าง
เอาตัวนี้แม่
เอาเมื่อกี้เจ้าตักเท่านี้มา เอาลงเลย
เอาเรียนเชิญติดตามครับ แซ่บๆ จวดจัดฟันมุมกับพี่น้อง ครับ ลวกหนังท้องปลายี่สกครับ ประกาศข้าวแซ่บหนาครับ